สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์ม สำหรับแมวตัวนี้เป็นแมวพันธุ์ไทย ซึ่งแมวพันธุ์ไทยอายุก็อยู่ในช่วงประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน แล้วก็มาวันนี้ น้องมีอาการกระวนกระวาย อยากออกจากบ้าน หนีเที่ยว ไม่เป็นตัวของตัวเอง และที่สำคัญก็คือ เริ่มที่จะมีพฤติกรรมที่แบบ ติดคนร้อง แล้วก็เดินวนเวียน เอี้ยวไปเอี้ยวมา ยกก้น อาการแบบนี้ เขาเรียกว่าการเริ่มเป็นสาว หรือไม่ก็คือเหมือนกับอยากมีคู่ มีคู่มันดียังไง
งั้นพี่แตงต้องเป็นคนเล่าแล้วค่ะว่ามีคู่มันดียังไงคะ
ก็จะมีเพื่อนเที่ยว สำหรับแมวก็จะพา พากันหนีเที่ยวเหมือนกัน มิฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ อ่าแมวตัวเมียก็จะพยายามออกจากบ้าน เพื่อที่จะไปจับคู่ในการผสมพันธุ์ ซึ่งการผสมพันธุ์ตามปกติเป็นก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นการกำเนิดแมวตัวใหม่ ถ้าหากเจ้าของมีกำลังพร้อมที่จะดูแล เพราะว่าอย่างต่ำๆอ่าแมวตัวหนึ่งการตั้งครรภ์หรือว่าคุณ คุณแม่ เป็นคุณแม่ครั้งแรกจากที่เราเคยช่วยคลอด หรือว่า เจ้าของ นำมาฉีดวัคซีนโดยที่แบบคลอดออกมาแล้วนี่อย่างต่ำๆก็จะประมาณสามตัวถึงสี่ตัว ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนอากาศร้อนก็เหมาะในการที่แมวเขา ก็คือส่วนมากก็จะติดสัตว์ในช่วงนี้ ซึ่งตัวนี้ก็มีอาการแบบนั้นมาแล้วสองสัปดาห์ เจ้าของก็เลยพามา เหมือนกับควบคุมประชากร ซึ่งการ ควบคุมประชากรของแมวที่ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดที่คุณแม่ที่คุณหมอแนะนำ แล้วก็เหมือนกับแบบตัดปัญหาโดยที่ไม่มีผลข้างเคียง ก็คือว่าด้วยการทำหมัน
ค่ะ ใช่ค่ะการทำหมันก็จะเป็นวิธีที่คุมกำเนิดประชากรได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงที่สุดไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงพวกมะเร็งเต้านมหรือว่ามดลูกอักเสบตามมาในภายหลังค่ะ เจ็บแต่จบในทีเดียวนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายในการทำหมันก็จะถูกกว่าในการรักษาพวกมดลูกอักเสบหรือแม้กระทั่งผ่าตัดมะเร็งเต้านมค่ะเพราะว่าการผ่าตัดภาวะ เจ็บป่วยเหล่านั้นเนี่ยค่ะใช้เงินเยอะแล้วก็ น้องหมาน้องแมวก็อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อต่อพวกภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดนะคะ ไม่ว่าจะเสียเลือดเยอะหรือว่าภาวะติดเชื้อนะคะในกระแสเลือด ก็ทำให้ฟื้นตัวไม่ค่อยดี บางตัวมีข้อแทรกซ้อนหลังผ่าตัด แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ แต่ว่าการทำหมันธรรมดาควบคุมประชากรเนี่ยก็เหมือนกับการผ่าตัดเย็บแผลซ่อมแผลธรรมดาเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีแผลขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนอยู่บริเวณข้างลำตัว หรือบางที่เขาอาจจะพิจารณาผ่าตัดที่บริเวณหน้าท้องนะคะ ก็ขึ้นกับความถนัดของคุณหมอแต่ละท่านนะคะ ที่เรา เลือกในการผ่าตัดทำหมันด้านข้างตัว เนื่องจากว่าน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบกระโดดโลดเต้นไม่อยู่นิ่งนะคะ ก็อาจจะกลับบ้านไปแล้วกระโดดไปมาอาจจะเกิดแผลแตกหรือว่า reaction ที่บริเวณหน้าท้องได้ค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็นแรงโน้มถ่วงของร่างกายนะคะ ศูนย์ถ่วงพวกลำไส้ต่างๆ มันก็มาถ่วงบริเวณแผลเปิดนะคะ ก็อาจจะเกิด reaction แผลนูน แผลตุงอักเสบติดช้าได้ค่ะ เราก็เลยเลือกทำบริเวณด้านข้างลำตัวเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นนะคะ เอ่อเท่าที่ทำมานะคะ แผลแผลด้านข้างนี่โอกาสหายค่อนข้างดีนะคะ ไม่ว่าจะปิดแผลได้หรือปิดแผลไม่ได้หรือดูแลได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ก็โอกาสแผลมีข้อแทรกซ้อนหรือแผลอักเสบเนี่ยก็คือจะน้อยมากๆเลยค่ะ
สำหรับในคลิปที่เราทำขึ้นแต่ละคลิปนี้เราทำจากสิ่งที่เราเจอมา จากในงานที่เรานำมา สรุปกัน แล้วก็เราเห็นเล็งเห็นถึงข้อดีข้อเสียของ ของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวสัตว์เลี้ยง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของ ว่าจะเลือกให้น้องได้รับสิ่งไหน ซึ่งเราก็คือเคยผ่านในการทำมา บางคนก็จะเกิดข้อสงสัยว่าในการทำหมันแผลตรงหน้าท้องกับแผลตรงด้านข้าง อะไรที่เหมาะมากกว่า ซึ่งสำหรับเราส่วนมากเราจะเจอ ในการทำหมันสำหรับสัตว์ที่เหมือนกับเป็นสัตว์ที่แข็งแรง แล้วก็ส่วนมากเจ้าของก็คือจะจะนำสัตว์เลี้ยงที่เป็นแมวไทยไปเลี้ยง ส่วนมากก็จะเป็น เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชาวต่างชาติ
อืมค่ะ
ที่เขาอดอปแมวที่เป็นแมวแบบ แมวจรบ้านเราแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่าย แล้วก็ส่วนมากจะเป็นแมวที่แข็งแรง ถ้าหากว่าเขานำไปเลี้ยงแล้วมันไม่มันไม่เป็นโรคตั้งแต่แรก คนคนที่นำไปเลี้ยงเขาก็จะทำวัคซีนจนครบ ในช่วงของทำวัคซีนก็จะเป็นวัคซีนแมวแล้วก็วัคซีนพวกที่เสริม อ่าถ้าอยากให้ครบจริงๆก็จะเป็นพวก เอฟ ไอ พี ลิวคีเมีย ก็คือเป็นวัคซีนที่ทำทำเสริม ก็ถ้าทำก็ดีก็จะได้มีภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น แล้วตัวนี้ก็ครบแล้วก็น้องก็อายุ แมวอายุหกเดือน ประมาณนี้ไซส์นี้นะคะอยู่ที่อยู่อยู่ในช่วงสองกิโลถึงสามกิโลสำหรับแมวไทยที่เป็นแมวจรที่เจ้าของเก็บไปเลี้ยง แล้วก็เขาจะมีความแข็งแรง สุดๆแล้วก็จะมีความฟื้นตัวค่อนข้างดีพอเขาฟื้นตัวความความที่เขาต้องต่อสู้ชีวิตก็จะทำให้เขาแบบดิ้นหรือว่าเดินในการที่หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จมิฉะนั้นก็คือเราก็เลยเลือกทำตรงด้านข้างเพราะว่าด้านข้างก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นก็เป็นกล้ามเนื้อแต่ว่าเป็นกล้ามเนื้อที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เขาจะเอี้ยวตัวไปเลียหรือว่าไปทำความสะอาดร่างกายเหมือนเขาจะไม่หมกมุ่นเท่าบริเวณหน้าท้อง
หน้าท้องมันเหมือนมีไขมันค่อนข้างเยอะ ทั้งไขมันหน้าท้องเองไขมันนมอีกยิ่งถ้าเป็นแมวเพิ่งแบบ ผ่าข้อหลังข้อเนี่ยมันก็อาจจะมี reaction ได้เยอะกว่าปกติค่ะ ส่วนบางคนก็อาจจะกลัวว่าเออตัดกล้ามเนื้อน้องแมวจะเจ็บหรือเปล่าค่ะจริงๆแล้วก็อ่าเท่าที่เทียบกันก็ไม่ได้ดูเขาเจ็บปวดขนาดนั้นนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยจะใช้เทคนิคในการแหวกอ่าแหวกของมัดกล้ามเนื้อมากกว่าที่จะตัดนะคะเพราะฉะนั้นการแหวกเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนฉีกตามแนวของกล้ามเนื้อปกติอยู่แล้วค่ะไม่ได้ไปตัดที่จะทำให้เสียเลือดเพิ่มขึ้นอะไรค่ะเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวก็ค่อนข้างดีความเจ็บปวดก็จะน้อยกว่าปกติหรือว่าน้อยกว่า การทำตรงจุดอื่นนะคะเท่าเท่าที่สังเกตมาส่วนอาการแสดงของแต่ละตัวเนี่ยก็ขึ้นกับนิสัยของน้องแมวนะคะบางตัวก็เป็นน้องแมวที่นิ่งอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะแบบ ขยับตัวมากน้อยแค่ไหนแกก็นิ่งไม่ได้แสดงการเจ็บปวดแต่บางตัวเขาเป็นแมวที่แบบหวาดระแวงอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะไปแตะขานิดนึงนิดหน่อยอะไรเขาก็อาจจะตกใจได้ง่ายก็ขึ้นกับ นิสัยของแมวแต่ละตัวด้วยนะคะคนนี้ก็ มีมีการพบพวกหมัดนะคะวิ่งตามตัวด้วยนะคะตอนที่เราโกนขนก็เลยแนะนำเจ้าของว่าควรจะหยดยาป้องกันเห็บหมัดนะคะพวกหมัดนะคะวิ่งตามตัวด้วยนะคะตอนที่เราโกนขนก็เลยแนะนำเจ้าของว่าควรจะหยดยาป้องกันเห็บหมัดนะคะแบบนี้ในทุกๆเดือนค่ะเพื่อลดปรสิตทั้งภายนอกภายในนะคะเพื่อให้น้องแมวของเราสุขภาพแข็งแรงก็ก็ควรจะทำการป้องกันโรคเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการทำวัคซีนการถ่ายพยาธิลำไส้รวมถึงการให้ยาป้องกันทั้ง เห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจนะคะ ในทุกๆเดือนหรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่ออกฤทธิ์ทุกๆสามเดือนนั่นแบบนี้ก็จะช่วยให้น้องแมวของเราสุขภาพดีแข็งแรงอยู่ไปนานๆนะคะ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงในบ้านหรือนอกบ้านค่ะ ก็ควรทำวัคซีนเป็นประจำนะคะ ดูตามความเสี่ยงของโรคว่าควรจะทำวัคซีนโรคไหนบ้างนะคะ ว่าเลี้ยงในบ้านต้องทำลิวคีเมียไหมหรือว่าไม่ควรทำจริงๆวัคซีนทุกชนิดนะคะ ควรทำได้ทุกชนิดเลยนะคะ ที่เขาแนะนำมา เพราะเราไม่รู้ว่าน้องแมวของเราว่าวันนี้เขาเลี้ยงในบ้าน อีกไม่กี่ปีเขาอาจจะต้องไปอยู่กับคนอื่น หรือว่าต้องส่งไปให้เลี้ยงในที่ต่างจังหวัดเลี้ยงปล่อยนะคะ การที่ทำวัคซีนให้ครบถ้วนตั้งแต่แรกเอาไว้ก็ช่วยให้น้องแมวของเราห่างไกลจากโรคติดเชื้อต่างๆได้ค่ะ
สำหรับท่านใดที่ มีความต้องการที่จะทำหมัน สำหรับเพศเมียเพศผู้เราก็มีพร้อมที่จะบริการแล้วหลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามว่าทำหมันควรเลือกที่ไหน ก็คิดว่าน่าจะเลือกที่ที่เป็นสถานที่ที่แบบ มีความชัดเจนมีความจริงใจกับผู้ผู้มาใช้บริการก็คือให้ข้อมูลที่ชัดเจนมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาค่าค่าแบบที่ต้องจ่ายในการทำหมันแต่ละครั้งสำหรับของเราในการทำหมันคอร์สหนึ่งสำหรับตัวเมียก็จะอยู่ประมาณช่วง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน แต่สิ่งที่ได้ก็คืออาหารแล้วก็มีเสื้อป้องกันการเกาแผลทำหมันตรวจสุขภาพก่อนกลับบ้านแล้วก็ทำแผลให้ยาลดปวดกินก่อนกลับบ้านแล้วก็ตัดไหม ฟรีไหมก็จะอยู่เป็นไหมภายนอกก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม สติ๊ก
อืมค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและก็ขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแล น้องตัวน้อยน่ารักของเรานะคะ สวัสดีค่ะ